ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆนกกระจิบนกกระจอกกระจาบร้องเยอะมากค่ะบ้านของคุณแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่มีเข็มขัดนะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะคุณแม่คุณแม่ เอาเข็มขัดมาลองดูนะคะเป็นเข็มขัดเงินนะคะ ค่ะเข็มขัดเงินค่ะ หลานมันดึงออกเมื่อกี้นี่ หลานมาเล่นด้วยก็ดึงป้ายของคุณยายออก ค่ะเป็นรหัส2ค่ะ ค่ะเส้นนี้ค่ะ199 บาทนะคะรหัส2นะคะ ค่ะนี่ค่ะลายค่ะเป็นเข็มขัดเงินนะคะเงินลมควันค่ะเป็นเงินลมควันค่ะเส้นยาวนะคะทีนี้เส้นยาวเส้นใหญ่สำหรับคนตัวใหญ่ตัวยาวตัว สำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ ค่ะเส้นยาวมากค่ะนี่ค่ะเส้นยาวนะคะ ค่ะสำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันนะคะราคา199 บาทนะคะ ค่ะนี่หัวเข็มขัดนะคะค่ะ199 บาทค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะ ค่ะท่านชอบลายไหนมากลายไหนโทรทักคุณแม่มาได้นะคะ มันจะมีอยู่ที่3ลายค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายก้นหอยนะคะรหัส3นะคะ ค่ะรหัส3เป็นลายก้นหอยนะคะเส้นใหญ่เส้นยาวนะคะราคาอยู่ที่199 บาทนะคะ เป็นเข็มขัดเงินค่ะเงินลมควันนะคะ ค่ะนี่ค่ะมันจะชอบลายไหนมากลายไหนก็โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะค่ะนี่รหัส2ค่ะ ค่ะรหัส2รหัส3นะคะชอบลายไหนก็ทักที่ดูที่รหัสนะคะ ค่ะคุณแม่จะติดรหัสไว้ค่ะฝั่งนี้ลายก้นหอยนะคะค่ะเป็นลายก้นหอยนะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะราคา199 บาทค่ะไว้ติดบ้านไว้สักเส้น2เส้นค่ะคุณแม่บ้านค่ะเวลามีงานฟ้อนงานรำอย่าได้ไปยืมนะคะ ค่ะคุณแม่เห็นแต่ก่อนนะ มีงานฟ้อนงานรำอย่างนี้ค่ะจะไปวิ่งหายืมเข็มขัดในบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะเอาไว้ประจำบ้านไว้เลยค่ะคุณแม่ค่ะมันเป็นตัวสำคัญนะคะเข็มขัดนี่ค่ะ เวลาเราพนุ่งผ้าสิ้นเราก็ได้คาดนะคะ ได้คาดเข็มขัดค่ะ ค่ะเวลาลูกหลานมีงานฟ้อนงานรำค่ะแต่ละโรงเรียนแต่ละกลุ่มแต่ละชุมชนนี่ก็ จะต้องมีงานฟ้อนงานรำประจำปีอยู่แล้วค่ะพวกไอ้ลูกหลานผู้หญิงค่ะซื้อไว้ประจำบ้านค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินค่ะเป็นเงินลมควันนะคะไม่ลอกไม่ดำค่ะ ราคา199 บาทค่ะ ค่ะนี่มีอีกลายหนึ่งนะคะมันจะมีอยู่ที่3ลายค่ะ ค่ะนี่รหัส1ค่ะ ค่ะรหัส1เป็นลายนี้อีกนะคะ ค่ะนี่ค่ะรหัส1ค่ะรุ่นนี้เป็นเส้นยาวค่ะมันจะมีรองอีกนะคะ ค่ะรหัส1ค่ะบอกดูที่รหัสนะคะ ค่ะดูที่รหัสค่ะเราจะทักรหัสไหนก็ดูที่รหัสนะคะ ค่ะนี่รหัส1เป็นลายนี้นะคะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะ รุ่นนี้เส้นยาวเส้นใหญ่นะคะเอาไว้ประจำบ้านเลยค่ะจากเส้น2เส้นค่ะคุณแม่บ้านนะคะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะคุณแม่เคยขายเคยใช้มาแล้วค่ะคุณแม่ตามหามานานแล้วค่ะเข็มขัดพวกนี้ค่ะ ตั้งแต่10 ปีคืนหลังคุณแม่เคยส่งที่ประเทศเขมรนะคะ ส่งไปทางช่องจอมทีละ500-600 เส้นค่ะคุณแม่ไปส่งเข็มขัดพวกนี้แหละค่ะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะรหัส1นะคะ ค่ะรุ่นนี้ค่ะรุ่นยาวค่ะรุ่นเส้นยาวนะคะเส้นยาวเส้นใหญ่นะคะ ค่ะเอาไว้ประจำบ้านไว้เถอะค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะเป็นเข็มขัดเงินค่ะเข็มขัดเงินลมควันนะคะราคา199 บาทค่ะ ค่ะทักแม่ลักมาได้นะคะ ค่ะมันจะมีไซส์ค่ะมี2ไซส์นะคะ ค่ะไซส์นี้อยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ ค่ะเป็นไซส์เป็นไซส์รองนะคะ อันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์3เบอร์2ค่ะคุณแม่เขียนเลข2เนาะค่ะ รหัส1กับรหัส2นะคะ ค่ะรุ่นนี้จะมี4ลายนะคะ ค่ะเอาไว้ประจำบ้านค่ะเวลาลูกหลานมีงานฟ้อนงานรำนะคะมันต้องมีอยู่แล้วค่ะลูกหลานนะคะ ค่ะแล้วก็เราเอาค่าตัวเองก็ได้ค่ะไว้ประจำบ้านค่ะมันมีงานค่ะมีงานมีการจะไม่ได้ไปหายืมเข็มขัดนะคะ ค่ะเป็นตัว เป็นสำคัญก็ได้ค่ะเป็นแบบ เวลางานแต่งค่ะเป็นประตูเงินประตูทองนะคะที่บ้านของคุณแม่ก็เอาเข็มขัดนี่แหละค่ะต่อกันยาวๆค่ะแล้วก็กั้นประตูเงินประตูทองนะคะเข็มขัดนี้มีประโยชน์มากนะคะเข็มขัดเงินนี่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะต่อเส้นนะคะ150 บาทค่ะท่านชอบลายไหนมากลายไหนก็บอกคุณแม่นะคะราคาอยู่ที่ ค่ะนี่ค่ะรหัส2นี่ค่ะรหัส1นะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะ ค่ะราคา150 บาทค่ะเอาไว้ประจำบ้านนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะเวลาลูกหลานเรามีงานฟ้อนงานรำค่ะ ค่ะเลือกไปประจำบ้านไว้ก็ดีนะคะนี่ขอรหัส3ค่ะ ค่ะนี่รหัส3นี่รหัส4ค่ะ ค่ะท่านทักรหัสไหนก็บอกมานะคะค่ะดูที่ลายนะคะมันจะมี4ลายค่ะ ราคา150 บาทนี่ค่ะมี4ลายนะคะเป็นเงินลมควันค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะยาวเหมือนกันนะคะแต่เป็นเส้นรองค่ะบางท่านก็ไม่ชอบใหญ่ค่ะบางท่านก็ เอาติดบ้านไว้ค่ะเวลาลูกหลานมีงานฟ้อนงานรำนะคะ ค่ะเป็นของสำคัญนะคะเข็มขัดเลยค่ะ ค่ะเข็มขัดเงินเนี่ยค่ะมี ค่ะเวลาเรามีงานแต่งอย่างนี้ค่ะเราก็เอาไปกั้นเป็นประตูเงินประตูทองค่ะค่ะก็ได้เข็มขัดนี่แหละค่ะประตูเงินประตูทองค่ะเอาไว้ประจำบ้านไว้เลยค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ของดีนะคะเป็นเข็มขัดเงินเนี่ยค่ะของดีค่ะเป็นเงินลมควันค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ150 บาทรุ่นนี้นะคะรหัส3กับรหัส4ค่ะ ค่ะเป็นเงินลมควันนะคะ ค่ะอยู่ที่ราคา150 บาทค่ะท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็ทักคุณแม่นะคะค่ะดูที่ลายนะคะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะพวกนี้ค่ะใส่ดีมากค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะราคา150 บาทถือว่าไม่แพงนะคะเงินลมควันนะคะเงิน 90% ค่ะ คุณแม่ถามเขาบอกว่าเงิน 90% ค่ะ ค่ะ แหล่งทำเงินก็คืออำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์บ้านของคุณแม่นั่นแหละค่ะคุณแม่เป็นคนสุรินทร์นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ